สวัสดีนักเรียนม ห้า ทุกคนนะครับ หลังจากงานชิ้นที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องดนตรีไทยกันโดยครูสั่งใบงานให้นักเรียนไปหาโน้ตดนตรีไทยนะครับ แล้วก็ลอก แล้วก็ส่งมาในแชทนะครับ ก็วันนี้จะเป็นเรื่องของเนื้อหาที่ครูจะอธิบายบ้างอของดนตรีไทยนั้นนะครับเราเราจะมีการกำหนดอัตราจังหวะความเร็วของเพลงเนี่ยจากเเขาเรียกว่ามีสามแบบนะครับ โดยใช้เครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีง่ายๆนะครับ เพราะของไทยเราเนี่ยไม่เหมือนกับทางของฝรั่งตะวันตกนะครับ ก็คือเครื่องดนตรีนี้ครับ อ่านักเรียนคงรู้กันแล้วนะครับ ก็คือฉิ่งนั่นเองนะครับ การตีฉิ่งเนี่ยจะเป็นการกำหนดจังหวะในอัตราจังหวะแบบต่างๆ ซึ่งของไทยเราแบ่งเป็นสามแบบนะครับ เริ่มจาก ช้าสุดนะครับก็เป็นจังหวะ สามชั้นนะครับ ปานกลางก็เป็นจังหวะสองชั้นนะครับ แล้วก็ชั้นเดียวนะครับ หรือว่าหนึ่งชั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็การบ้านชิ้นที่สองวันนี้นะครับ ครูก็จะมีโน้ตเพลงนี้นี่เพลงลาวดวงเดือนนะครับ ให้นักเรียนร้องนะครับ แล้วก็ฝึก ให้เข้าใจจังหวะสองชั้นนะครับ ก็คือจังหวะที่ชิง แล้วก็จังหวะของฉับนะครับนักเรียนดูตัวอย่างอันนี้นะครับ ตัวอย่างอันนี้จะบอกว่าจังหวะชิงนะครับ จะอยู่จังหวะที่สี่ของห้องโน้ตดนตรีไทย และฉับจะอยู่จังหวะที่สี่ของห้องต่อไปสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็คือง่ายๆเลยวิธีที่นักเรียนจะต้องทำส่งครูก็คือบ้านนักเรียนไม่มีฉิ่งแน่นอนนะครับ เราก็เลยจะสมมุติเครื่องอุปกรณ์ที่แทนจังหวะฉิ่งกระฉับ โดยให้นักเรียนหาแก้วนะครับ หรืออะไรก็ได้ที่ให้เสียงแบบ ออกแหลมๆคล้ายๆเสียงฉิ่งนะครับ อย่างของกูครูใช้แก้วแก้วแก้ว แบบนี้นะครับ แล้วก็ฉับนะครับ ของครูใช้แก้วพลาสติกมันก็จะเสียงทุ้มๆ พอตีก็เป็น ชิง ฉับอย่างนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็ต้องร้องโน้ตมาด้วยนะครับ ขั้นตอนในการฝึกก็คือก่อนนักเรียนจะถ่ายส่งครูนักเรียนจดโน้ต เพลงลาวดวงเดือนข้างบนนี้ก่อนนะครับ ลงไปในกระดาษแบบนี้นะ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวครูจะใส่จังหวะ แบบนี้นะครับ ชิงฉับไปด้วยนะครับ นักเรียนก็ลอกลงมานะครับ แล้วนักเรียนก็มาฝึกร้องก่อนนะครับ โดยการฝึกปรบมือก่อนก็ได้นะครับ ก็คือ ปรบมือให้ตรงกับจังหวะชิงกระฉับนะครับครูจะลองร้องดูนะครับ ซอนลาซอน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 โดเรมีซอนลาโด โดเลโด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 ซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนลาซอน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  อย่างนี้นะครับ พอนักเรียนร้องคล่องแล้ว ทีนี้ทำยังไง นักเรียนร้องช้าๆแล้วมาฝึกตีให้คล่องแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งมาอ่านี่ครูจะลองดูนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ซอนอาตัวแก้วนี่จะแทนจังหวะชิงนะครับ ตัวแก้วพลาสติกนี้จะแทนจังหวะฉับนะครับก็จะประมาณนี้ ซอนลาซอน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  โดเรมีซอนลาโด โดเรโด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  ซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนลาซอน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  อ่านะครับประมาณนี้ อีกรอบหนึ่งนะครับเวลาถ่ายนักเรียนก็ถ่ายมาให้เห็นเอ่อ ให้เห็นเฉพาะแก้ว ก็ได้หรือว่านักเรียนอยากจะโชว์ใบหน้าก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับแต่ครูจะตรวจว่านักเรียนชิงกระฉับอันนี้ถูกไหมนะครับเอาใหม่นะ ซอนลาซอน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 โดเรมีซอนลาโด โดเรโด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 ซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนลาซอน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  อย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้ครูวางโน้ตไกลๆนะมันจะได้สวย นะครับนักเรียนถ่ายมาเฉพาะตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเห็นหน้าได้นะครับ ซอนลาซอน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  โดเรมีซอนลาโด โดเรโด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 ซอนลาโดลาซอนมีซอน ซอนลาซอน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 อ่าประมาณนี้อันนี้ก็คือตัวแทนของจังหวะชิงนะครับอันนี้คือตัวแทนของจังหวะ ฉับในอัตราสองชั้นนะครับเพลงลาวดวงเดือนนะครับก็ให้นักเรียนถ่ายส่งมาในแชทส่วนตัวครูที่ครูจะแปะไว้นะครับ ก็ขอให้นักเรียน สนุกสนุกสนานแล้วก็ดูแลตัวเองในภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับก็ถ่ายส่งมานะครับครูรออยู่นะครับบ๊ายบาย